โอเคครับ หลังจากที่เราเรียนรู้ในเรื่องของรูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์แล้วนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับ ก็คือในเรื่องของสภาพขั้วโมเลกุลโคเวเลนต์นะครับ ตรงนี้นะครับถามว่ายากไหม แน่นอนครับ ตัวโคเวเลนต์มันจะค่อยๆทวีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนะครับ อย่างที่บอกไปพยายามย้ำเสมอแล้วว่า ถ้ารูปร่างโมเลกุล รูปร่างการเขียนสูตรโครงสร้างของโคเวเลนต์นักเรียนมีปัญหานะครับ มันจะส่งผลมาเรื่อยๆครับ ตั้งแต่ตอนคำนวณพลังงานพันธะแล้วนะครับ มาถึงในเรื่องของรูปร่างโมเลกุลแล้วนะครับ จนมาถึงตอนนี้นะครับ สภาพขั้วโมเลกุลก็จะมีปัญหาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนนะครับ ควรที่จะเขียนในเรื่องของสูตรโครงสร้างของลิวอิสนะครับ ในตัวการเขียนสูตรโครงสร้างของโมเลกุลโคเวเลนต์นะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นแบบจุดหรือแบบเส้นนะครับ นักเรียนก็ต้องเคลียร์ให้ได้นะครับทำให้ได้นะครับ ลองไปดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูย้อนกลับไปดูในคลิปของครูเองก็ดี หรือจะตัวโปรเจกต์สิบสี่ของสสวทเองก็ดีนะครับ มีสองช่องทางเลือกที่จะแนะนำนะครับ อ่ะโอเคครับ มาต่อในเรื่องของสภาพขั้วโมเลกุลโคเวเลนต์นะครับ ตามนิยามครับ มาดูตัวแรกก่อนก่อนเลย สภาพขั้วพันธะนะครับ สภาพขั้วพันธะนะ หมายความว่าอะไร ก็คือเขาจะบอกดูว่าในลักษณะของอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะจะเคลื่อนที่ระหว่าง อันนี้คือตามนิยามของเขานะครับ จะมีอยู่สองแบบครับ สภาพขั้วคือมีขั้วกับไม่มีขั้วนะครับ มาดูกรณีแรกครับ กรณีที่ไม่มีขั้วหมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าไอ้เจ้าตัว ตัวอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนเขาเรียก ตัว ตัวคู่ร่วมพันธะ ตัวอะตอมล้อมรอบนะครับ กับอะตอมกลางเนี่ย ตัวล้อมรอบจะเป็นลักษณะของพันธะชนิดเดียวกัน เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนที่วิ่งไปมาระหว่างเจ้าตัว คู่ร่วมพันธะมันก็จะเป็นลักษณะที่ไม่มีแรงต่อกันนะครับ กับแบบหนึ่งคือมีพันธะมีขั้ว ถ้าจะสรุปง่ายๆครับ ถ้าจะสรุปง่ายๆเนาะ เอาแบบง่ายๆให้เราละกัน พันธะนะครับ สภาพขั้วนะครับ สภาพขั้ว นะครับ ก็จะมีสองแบบคือ ไม่มีขั้ว นะครับ กับมีขั้ว ถ้าดูง่ายๆอย่างที่บอกครับ อันนี้เน้นย้ำแบบการดูแบบง่ายๆครับ ไม่มีขั้วคืออะไร ธาตุชนิดเดียวกัน นะครับ ธาตุชนิดเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ต้องย้ำอีกรอบหนึ่งว่าธาตุชนิดเดียวกันนะครับ ก็คือตัวล้อมรอบนะครับ แล้วก็ ไม่มี อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ของอะตอมกลางนะครับ นะ อันนี้ อันนี้พูดโดยพื้นฐานก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมีบางตัวที่มีกรณีพิเศษอะไรต่างๆเหล่านั้น เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าจะเจอเจอไหมนะครับ อ่ะ โอเคครับ พันธะไม่มีขั้วดูง่ายๆแค่นี้ครับ ตัวล้อมรอบใช่ตัวเดียวกันไหม ถ้าตัวเดียวกันปุ๊บจบครับ แล้วก็เช็คต่อมาเพื่อความชัวร์คือดูตัว อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวด้วยนะว่าอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลือไหมนะครับ ถ้าไม่เหลือก็คือเป็นพันธะไม่มีขั้วนะครับ ส่วนพันธะมีขั้วเป็นไงนะครับ ถ้าจะจำง่ายๆคือ ตรงข้าม นะครับกับไม่มีขั้ว ตรงข้ามกับไม่มีขั้วหมายความอะไรหนึ่งพันธะต่างชิ้นอ่าต่างต่างชนิดกันนะครับ ขอให้ต่างกันอย่างน้อยตัวหนึ่งก็ไม่มีขั้วแล้ว นะครับดูแค่นี้เองง่ายๆนะครับแล้วก็ถ้าอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวๆเหลืออยู่เดี๋ยวเราต้องมานั่งพิจารณาต่อว่ามันจะ มีขั้วหรือไม่มีขั้วนะครับประมาณนี้อันนี้คือตัวชนิดสภาพขั้วของพันธะนะครับ อ่ะอันนี้คือ เป็นการอธิบายสภาพขั้วของพันธะนะครับเราจะใช้เป็นลักษณะของเดลต้าบวกเดลต้าลบให้เดลต้าลบเป็นมีขั้ว นะครับส่วนไอ้เจ้าตัว อ่ะโอเคอันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับโอเคตามรูปเลยครับเดลต้าลบคือเป็นตัวมีขั้วนะครับมีขั้วหมายความอะไรมันก็จะจำลองตัวเองให้มีขั้วเสร็จปั๊บแล้วก็จะดึงอิเล็กตรอนจากตัว ตัวอะตอมของธาตุที่มีที่มีค่า อี เอ็น ต่ำกว่าเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะอิงตามเหมือนเดิมครับดูค่า อี เอ็น มาก อี เอ็น น้อยนะครับเพราะฉะนั้นตัวแนวโน้มของตารางค่าตระกูล E ในตารางธาตุนักเรียนอย่าเพิ่งลืมนะครับยังใช้หยอกต่อไปเรื่อยๆครับ นะโอเคอันนี้คือให้ดูสภาพขั้วนะครับว่าถ้าเป็นพันธะ แบบไม่มีขั้วมันก็จะราบๆแบบนี้เลยแรงดึงดูดถามว่ามีไหมมีแต่ก็จะเป็นแรงที่เท่ากันเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนก็จะกองอยู่ตรงกลางมากหน่อย นะครับแต่ถ้าพันธะมีขั้วปุ๊บเป็นไง อิเล็กตรอนก็จะไปกองอยู่รวมกับตัวอะตอมที่มีค่า อี เอ็น ค่อนข้างสูงนะครับหรือเดลต้าลบนั่นเองนะครับทิศทางของขั้วนะครับก็จะชี้ไปทางเดลต้าลบ นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะยกตัวอย่างว่าอย่างเช่น พันธะไม่มีขั้วอย่างเช่นไฮโดรแก๊สไฮโดรเจนแก๊สออกซิเจนแก๊สไนโตรเจน นะครับ แล้วถ้าเป็นพันธะมีขั้วล่ะก็อย่างเช่นไฮโดรเจนคลอไรด์คาร์บอนมอนอกไซด์ไนโตรเจนมอนอกไซด์แบบนี้นะเพราะอะไร เพราะถ้าเป็นลักษณะของที่มันเป็นอะตอมคู่แค่สองตัวนี้นะครับตัวหนึ่ง อันนี้เราจะไม่มีอะตอมกลางอะตอมล้อมรอบถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราดูเลยซ้ายขวาเหมือนกันไหมจบนะครับเรียบร้อย อันนี้ก็จะอธิบายเพิ่มเติมอันนี้ก็จะอยู่ในสไลด์อยู่แล้วนักเรียนลองอ่านเพิ่มเติมดูได้นะครับ อ่ะตัวอย่างสภาพขั้วโมเลกุลนะครับ อ่ะคาร์บอนไดออกไซด์นะครับลองมาดูตรงนี้รูปร่างโมเลกุลเป็นเส้นตรงนะครับ <coughs> ยังจำรูปร่างกันได้เนาะนะครับ อ่ะทีนี้เวกเตอร์ครับ อ่ะดูตรงนี้นะครับเวกเตอร์คือดูตามสภาพขั้วนะครับ ค่า อี เอ็น ก็ต้องมาใช้ด้วยในเรื่องนี้นะครับออกซิเจนค่า อี เอ็น สูงกว่าคาร์บอนเพราะฉะนั้น ออกซิเจนจะเป็นเดลต้าลบ นะครับคาร์บอนเป็นเดลต้าบวกนะครับแบบนี้ดึงไปดึงมานี้เสร็จปั๊บแรงรับของมันก็จะกลายเป็นศูนย์นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มี อันนี้ก็แรงรับก็จะเป็นศูนย์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นโมเลกุล ไม่มีขั้ว นะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูตอนสรุปกันให้ทีนึงอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ แบเรียมไตรคลอไรด์นะครับล้อมรอบแบบนี้เป็นสามเหลี่ยมแบนราบนะครับเวกเตอร์สภาพขั้วครับก็ดูเหมือนเดิมครับว่าใครเป็นบวกบวกไปใครเป็นลบนะครับเป็นบวกก็คือตัวที่มีค่า อี เอ็น สูงอ่ะโทษทีเป็นบวกคือค่า อี เอ็น ต่ำเป็นลบคือค่า อี เอ็น สูงนะครับเรากำหนดเดลต้าบวกลบแล้วนะครับแล้วก็มาดูทิศทางครับทิศทางมันจะถูกดึงไปทางเดลต้าลบ นะครับแบบนี้ แล้วถ้าเราลองรวมแรงเวกเตอร์กันครับมันก็จะเป็นขึ้นแบบลงแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นคลอรีนด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้งบนและล่างเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะหักล้างกันหมดเหมือนกันก็คือ ไม่มีขั้วนะครับอันนี้คือพูดถึงในสภาพขั้วของโมเลกุลนะครับ โอเคครับจะให้ดูทั้งตัวพันธะและโมเลกุลของสภาพขั้วทิศทางครับอ่ะต่อมาครับ อันนี้นะครับ เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมแอมโมเนียนะครับสภาพเวกเตอร์นะครับ ไฮโดรเจนกับไนโตรเจนนะครับไฮโดรเจนมีค่า อี เอ็น น้อยกว่าไนโตรเจนเพราะนั้นทิศทางมันจึงวิ่งเข้าสู่ไนโตรเจนนะครับพอวิ่งเข้าเสร็จปุ๊บเป็นไง นะครับ พอวิ่งเข้าเสร็จปุ๊บอย่างที่บอกไปแล้วว่าไอ้เจ้าตัวอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวมีผลนะครับมันก็จะถูกดึงไปแบบนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เลยเป็นลักษณะของที่เขาเรียกว่าโมเลกุล มีขั้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูสรุปอีกทีหนึ่งครับว่าโมเลกุลมีขั้วไม่มีขั้วเราจะดูอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะให้ดูทิศทางนะอย่างที่กำหนดไว้ให้แล้วสีเขียวจะเป็น ขั้วของพันธะนะครับขั้วของพันธะคือดูแค่ว่าไอ้เจ้าตัวธาตุชนิดเดียวกันไหม นะครับถ้าธาตุต่างชนิดกันมีขั้วแน่นอนนะครับอย่างเช่น โอ สอง O อ่า โอ สอง เอ็น สอง เอฟ สอง ซี แอล สอง มันเนี่ยเป็นพวกพันธะไม่มีขั้วนะครับแต่ถ้ามันเป็นธาตุต่างชนิดกันปุ๊บมีขั้วขึ้นมาทันที นะครับ อ่ะต่อมาครับ ถ้าเป็นตัวสีออกชมพูชมพูบานเย็นตรงนี้ก็คือสภาพขั้วโมเลกุลนะครับ อ่าดูตรงนี้ครับ ซี เอช สาม ซี แอล นะครับ <coughs> เป็นทรงสีหน้านะครับสภาพขั้ว นะครับแบบนี้ นะครับทิศทางก็ขึ้นตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโมเลกุลมีขั้วเหมือนกัน นะครับเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะอธิบายแบบเหมือนในเจ้าตัวแอมโมเนียครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเป็นคลอรีนนะครับ ระหว่างคาร์บอนกับไฮโดรเจนคาร์บอนมีค่า อี เอ็น สูงกว่าไฮโดรเจนเพราะฉะนั้น สภาพขั้วก็จะชี้ไปทางที่คาร์บอน นะครับ <coughs> แล้วคาร์บอนกับคลอรีนคลอรีนมีค่า อี เอ็น สูงกว่าเพราะฉะนั้น ขั้วทั้งหมดจึงไหลไปรวมที่คาร์บอนนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมแบนราบนะครับไอ้เจ้าตัวฟลูออรีนนะครับทั้งสี่ตัวก็จะอยู่ในระนาบ ระนาบเดียวกันนะครับแล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวของซีนอนอยู่บนและล่างนะครับ นะสภาพขั้ว อย่างเจ้าตัวเมื่อกี้เนี่ยซีนอนอ่าซีนอนเตตราฟลูออไรด์นะครับเนื่องจากว่า ในระนาบฟลูออรีนก็จะดึงออกไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ตัว อิเล็กตรอนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวก็จะ เดี๋ยวขอดูตรงนี้อธิบายตามนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ ดูตามสไลด์ก่อนนะครับ นะครับ สักครู่นะครับสไลด์เมื่อกี้นี้ลืม กดสไลด์เริ่มผ่านไปแล้วลืมอธิบายนะครับ อ่ะโอเคครับ ตรงนี้จะอธิบายแบบนี้ครับ เอ่อถ้าเราดูในลักษณะของสองมิติมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นระนาบของฟลูออรีน นะครับ ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวของซีนอนแล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับ ในระดับนี้ฟลูออรีนก็จะดึงหักหลังกันหมด นะครับ แล้วอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวตรงนี้ <coughs> นั่นก็จะหมดไปหักล้างกันด้วยพอดีนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น โมเลกุล ไม่มีขั้ว นะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ตัว ซีนอนเตตราฟลูออไรด์นะครับ อ่าทีนี้ถ้าเป็น เอ่อ ไอ สามลบกับ โอ สาม นะครับอันนี้ก็จะอธิบายแบบคร่าวๆให้ ถ้าเป็น ไอ สามลบนะครับอ่าโอเคดูเป็นเส้นตรงนะครับ เวกเตอร์หักล้างกันหมด นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ ทิศทาง I ปุ๊บหักล้างกันหมดไม่มีนะครับแล้วก็คู่โดดเดี่ยวสามคู่ตรงนี้อยู่ในระนาบเดียวกันด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็หักล้างกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น โมเลกุล ไม่มีขั้ว นะครับ นะก็คือสภาพขั้วเราต้องพิจารณาแบบสามมิติด้วยครับว่ามันจะหักล้างกันหมดไหมเพราะจริงๆแล้วไอ้เจ้าที่เราเห็นตรงเนี้ยครับที่มันเป็นสามคู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นลักษณะของที่ว่าสองคู่เนี่ยจะอยู่กันขวางกับคู่เดียวนะมันจะเป็นลักษณะของเหมือนตัว Y ตัว Y อะครับนักเรียนแล้วก็ อย่างที่บอกครับมันเป็นลักษณะของสามมิตินะครับเพราะฉะนั้นมันจะวางมุมกันแบบ ไม่ได้วางมุมขนาน ขนานเป็นระนาบเดียวกันกับทั้งหมดเลยมันจะเป็นลักษณะของตั้งฉากกันด้วยนะครับเนาะก็จะอธิบายตามนี้นะก็จะกลายเป็นโมเลกุลไม่มีขั้ว นะครับอ่ะทีนี้มาดู ไอ โอ ดี อ่ะ โอโซนบ้างหรือ โอ สาม นะครับลักษณะแบบนี้เสร็จปั๊บเรามาดูลักษณะของเวกเตอร์นะครับแรงลัพธ์ นะครับระหว่างอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะกับคู่โดดเดี่ยวแน่นอนครับถ้าเป็นอะตอมชนิดเดียวกันมันจะวิ่งเข้าสู่ อะตอมที่มีคู่โดดเดี่ยวคือวิ่งเข้าสู่อะตอมกลางนั่นเองนะครับอย่างนี้ถ้าเราดูแล้วนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ด้านล่างเป็นออกซิเจนที่เป็น ร่วมพันธะนะครับ ส่วนด้านบนจะคืออิเล็กตรอนคู่ โดดเดี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้รูปร่างมันไม่สมมาตรพอไม่สมมาตรปุ๊บมันเลยเป็นลักษณะของที่เรียกว่า โมเลกุล มีขั้ว นะครับแค่นี้เองนะวิธีการดูจะแตกต่างกันแบบนี้นะแต่ถามว่าสอง สองตัวนี้ ไอ สามลบกับ โอ สาม ยากกว่าไหม ข้อสอบบางที่เขาเอามาเล่นแล้วนะเพราะฉะนั้นอันนี้ครูเลยต้องใส่ในสไลด์ให้เราด้วยนะครับแล้วก็อธิบายได้ตามนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปก่อนนะครับ ถ้าเป็นพันธะ นะครับ อันนี้นะครับพันธะก็จะมี อ่าขึ้นไม่มีก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็มีขั้วนะครับถ้าพันธะไม่มีก็คืออะไร ธาตุชนิดเดียวกัน นะครับธาตุชนิดเดียวกันอย่างเช่น โอ สอง ซี แอล สอง นะครับ เอฟ สอง นะที่มันมีลักษณะที่ถ้าเอาแบบง่ายๆเลยคืออะตอมคู่นะครับส่วนที่มีมากกว่าสองถามว่าเป็นไหมก็ตัวอย่างให้เห็นนะว่าอย่างเช่น ไอ สามลบอันนี้ก็เป็นพวกไม่มีขั้วเหมือนกันนะครับพันธะล่ะพันธะก็ไม่มีขั้วนะครับโมเลกุลก็ไม่มีขั้วนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูก็จะเพิ่มเติมว่าไอ้เจ้าตัว อิเล็กตรอน อ่า ขอใช้คำว่า ไม่มี อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว อ่ะโอเคตรงนี้เดี๋ยวขอเว้นไว้แล้วกันนะครับเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้เจ้าตัว อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยมันต้องพิจารณาต่อนะครับเพราะฉะนั้นในตัวโครงสร้างอันนี้คือดูแบบเบื้องต้นนะครับอันนี้ต้องย้ำก่อนนะนะครับเพราะฉะนั้น อ่ะโอเคเอาใหม่ครับสภาพขั้วของพันธะ นะครับ ไม่มีก็คือ ธาตุชนิดเดียวกัน อันนี้วิธีการดูเบื้องต้นนะครับส่วนถ้าจะดูรายละเอียดลงลึกลงไปเนี่ยหนูต้องเขียนโครงสร้างให้ได้และโครงสร้างนั้นต้องเป็นไปตามรูปร่างด้วยนะครับอ่าแล้วเธอเป็นพันธะมีขั้วล่ะ นะครับไม่มีคือไม่มีขั้วนะครับอันนี้คือวิธีการดูคือธาตุต่างชนิดกัน ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ธาตุต่างชนิดกันปุ๊บจบเลยนะครับเป็นพันธะมีขั้วทั้งหมดนะครับอ่าต่อมาครับโมเลกุลนะครับสภาพขั้วของโมเลกุล นะครับก็จะมีสองแบบคือไม่มีขั้ว กับ มีขั้ว นะครับ ตัวแรกเลยคือพันธะไม่มีขั้ว อันนี้ย้ำนะครับเป็นการดูพื้นฐานนะครับแต่ถ้าจะดูละเอียดอย่างเช่นเจ้าโอโซนแบบนี้ โอ สาม เนี่ยอันนี้นักเรียนก็ต้องมาดูในเรื่องของรูปร่างด้วยนะนะครับอ่ะต่อมาครับ โมเลกุลไม่มีขั้วต่อมาครับก็คือ ตัวล้อมรอบนะครับ ตัวล้อมรอบอะตอมกลางนะครับเหมือนกัน นะครับ และ ไม่มี อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว นะครับ อันนี้คือตัว ในกรณีที่พันธะมีขั้วนะครับเราก็ต้องมาพิจารณาตัวล้อมรอบเหมือนกันไหมนะครับแล้วไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวของอะตอมกลางไหมนะครับ หรือเอาง่ายๆอีกแบบหนึ่งเขาเรียก อันเนี้ยนะครับก็คือเราดูว่ามัน รูปมันสมมาตรไหมนะครับสมมาตรก็คือศัพท์ทางคณิตศาสตร์เนาะว่ามันทับกันซ้อนกันสนิทดีนะครับถ้ามันเหลือไม่มีคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่อันนี้ก็โอเคจบแล้วแต่ถ้ามีคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่แล้วมันต้องสมมาตรกันด้วย นะครับสมมาตรกันอย่างเช่นในเจ้าตัวซีนอนเตตราฟลูออไรด์ เอ็กซ์ อี เอฟ สี่ ตรงนั้นนะครับที่ว่า เอ่อเหลือคู่โดดเดี่ยวด้วยนะแต่ว่าปรากฏว่าคู่โดดเดี่ยวนั้นมันดันสมมาตรหักล้างกันได้หมดแบบนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือย้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็นการดูแบบเบื้องต้นนะครับอ่ะทีนี้ต่อมาถ้าเป็นตัวโมเลกุลมีขั้วดูอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยครับ ตัวล้อมรอบ ต่างกัน นะครับต่างกันแน่นอนครับจบเลยครับเป็นพวกโมเลกุลมีขั้วขึ้นมาทันทีนะครับอ่ะต่อมาครับ มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว นะครับ ก่ออะตอมกลาง นะครับแล้วก็ รูปร่างนะครับ ไม่สมมาตรนะครับ ในกรณีที่ว่าอะไรในกรณีของเจ้าตัวเนี้ยครับ นะถ้าล้อมรอบเหมือนกัน มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแล้วก็มันต้องเป็นลักษณะของรูปร่างที่ไม่สมมาตรคือหักล้างกันไม่หมดนะครับอันนี้คือตัวโดยสรุปคร่าวๆนะครับทีเนี้ยถ้าจะให้เข้าใจดียิ่งขึ้นถามว่าทำไงแบบฝึกหัดที่ สามจุดสิบ เลยครับข้อหนึ่งข้อสองนะครับ อ่ะโอเคเรามาดูครับแบบฝึกหัดที่ สามจุดสิบ ข้อหนึ่งกับข้อสองมีไม่เยอะแค่นี้เองนะครับ อ่ะโอเคมาดูตรงนี้ครับเขาบอกให้นักเรียนดูว่ามันรูปร่างอะไรแล้ว ให้เขียนสภาพขั้วพันธะและทิศทางของโมเลกุลด้วยทิศทางของขั้วพันธะและโมเลกุลด้วยแล้วก็สรุปสุดท้ายว่าสภาพขั้วโมเลกุลมีขั้วหรือไม่มีขั้วนะครับเขาไม่ได้ดูที่พันธะนะครับเขาดูที่ขั้วอ่าที่โมเลกุลนะครับอ่ะ โอ เอฟ สอง นะครับอันนี้ ถ้าใครเขียนคล่องแล้วนะครับ โอ เอฟ สอง นะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นมุมงอนะครับ อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ครูเขียนแบบนี้เลยแล้วกัน โอ เอฟ มีอิเล็กตรอนสองคู่นะครับ เอ่อขอใช้ พันธะเป็นสีแดงนะครับส่วนสีน้ำเงินก็จะเป็น โมเลกุลแล้วกันนะครับ อันนี้ระหว่างออกซิเจนกับฟลูออรีนนะครับค่า อี เอ็น ของฟลูออรีนมากกว่าเพราะฉะนั้นฟลูออรีนก็จะเป็นเดลต้าลบนะครับแบบนี้ เพราะฉะนั้นสภาพขั้วจึงชี้ลงมาตรงนี้นะครับ โมเลกุลมีขั้วไหมมีขั้ว นะครับ อ่า ซี บี อาร์ เอ็น นะครับ ซี บี อาร์ เอ็น ก็หลักการคิดเหมือนเดิมครับดูว่า อะตอมของใครมี อ่าจำนวนแขนมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นนี้ครูเขียนแบบนี้ก่อนก็คือ C นะครับแล้วก็มี บี อาร์ แล้วก็มี N แบบนี้นะครับแล้วถ้ารูปร่างมันไม่ใช่แบบนี้เราถึงค่อยมีการจัดเรียงใหม่นะครับถ้าสมมติมีคู่อิเล็กตรอนเหลือนะครับ อ่า คาร์บอนมีสี่แขนนะครับโบรมีนต้องการหนึ่งไนโตรเจนต้องการสามครบแบบนี้จบเพราะฉะนั้นรูปร่างเป็นเส้นตรง นะครับ อ่ะทีนี้เรามาเช็คต่อครับ ก็คือเช็คสภาพขั้วนะครับเหมือนเดิมครับพันธะเป็นสีแดง โมเลกุลเป็นสีน้ำเงิน นะครับระหว่างโบรมีนกับคาร์บอนโบรมีนมีค่า อี เอ็น สูงกว่านะครับ ค่า อี เอ็น ห้าตัวแรกนะครับ F O C L N B R นะครับเพราะฉะนั้นคาร์บอนจะไม่ใช่ห้าตัวแรกตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นโบรมีนมีค่า อี เอ็น มากกว่าคาร์บอนครับอ่ะต่อมาครับ ระหว่างคาร์บอนกับไนโตรเจนก็จะไปชี้ไปที่ไนโตรเจน ทีนี้สุดท้ายครับมาดูว่าสภาพขั้วโมเลกุลระหว่างคาอ่าโบรมีนกับไนโตรเจนใคร อี เอ็น สูงกว่า อย่างที่บอกไปแล้วครับห้า อี เอ็น ห้าตัวแรกนะครับเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นตัว โมเลกุลสภาพขั้วก็เลยชี้ไปทางนี้ครับก็เลย มีขั้วไหมก็คำตอบคือ มีขั้ว นะครับ อ่ะต่อมาครับ พี เอช สาม นะครับ P อยู่หมู่ห้านะครับแล้วก็มีไฮโดรเจนสามตัว นะครับแบบนี้ รูปร่างก็คือ พีระมิด นะครับฐาน สามเหลี่ยม นะครับ อ่ะสภาพขั้วนะครับระหว่าง P กับไฮโดรเจนนะครับมันก็จะไปที่ P นะครับ และเนื่องจากมันมีถ้านักเรียนลองดูดีๆครับตรงเนี้ยมันก็จะถ้าเขาเรียกรวมเวกเตอร์มันก็จะรวมกันอยู่ด้านล่างแล้วนี้ก็ขึ้นบนนะครับ P มี สภาพขั้วที่มากกว่านะครับ อี เอ็น สูงกว่าก็เลยกลายเป็นแบบนี้ก็เป็น มีขั้วเช่นเดียวกัน นะครับ <coughs> ข้อที่สี่นะครับ ซี บี อาร์ สี่ นะครับคาร์บอนเตตระโบรไมด์นะครับก็เป็นคาร์บอนแล้วก็โบรมีนนะครับแบบนี้ คาร์บอนมีสี่แขนโบรมีนต้องการตัวละหนึ่งนะครับสี่ตัวก็สี่แขนพอดีจบครบนะครับอันนี้ก็กลายเป็น ทรงสี่หน้า นะครับ ทรงสี่หน้าปุ๊บสภาพขั้วพันธะเป็นไง โบรมีนกับคาร์บอนโบรมีนมีค่า อี เอ็น มากกว่านะครับ อย่างที่บอกครับอันนี้คือรูปร่างสามมิตินะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตรงฐานตรงเนี้ยมันเป็นลักษณะของฐานสามมิติเพราะฉะนั้นรวมแรงมันก็จะลงลงมาตรงกลางตรงนี้แล้วก็ตัวโบรมีนก็จะขึ้นตัดดึงข้างบนข้างนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ บนเป็นโบรมีนล่างก็เป็นโบรมีนด้วยสภาพขั้วของโมเลกุลจึงไม่มีนะเพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบว่า สภาพขั้วโมเลกุลก็คือ ไม่มีขั้ว นะครับแบบนี้จบ เนาะอันนี้นักเรียนลองดูได้ตามนี้นะครับอ่ะต่อมาครับข้อที่สองนะครับเขากำหนดให้ x และ y มีเลขอะตอมตามตามนี้นะครับเสร็จแล้วปุ๊บจัดเรียงอิเล็กตรอนก่อนเลยครับนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าสารประกอบเป็นอะไรบ้างนะครับอ่ะโอเคครับจัดเรียงอิเล็กตรอนของ x ครับสามสิบสองนะครับ อ่ะก็เป็นสอง แปด สิบแปดเป็นยี่สิบแปดและแล้วก็เป็นสี่นะครับเพราะฉะนั้น x อยู่หมู่ที่ สี่ เอ นะครับ ต่อมาครับ y ครับห้าสิบเอ็ดนะครับเป็นสอง แปด สิบแปด ยี่สิบแปดและนะครับถ้าสมมุติไม่ได้ก็ห้าสิบเอ็ดลบสิบ อ่าห้าสิบเอ็ดลบยี่สิบแปดก็เหลือ ยี่สิบสามถูกไหมครับก็เป็นสิบแปดอีกทีหนึ่งสิบแปดแล้วเหลือเท่าไหร่ ลบสิบแปดไปก็เหลือ ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหมู่ ห้า เอ นะครับ นักเรียนลองเช็คอีกทีหนึ่งครับนะ อันนี้เป็นสิบนะครับสามสิบหก นะครับ สิบบวกสามสิบหกบวกห้านะครับ ใส่หนึ่งเป็น ห้าสิบเอ็ดโอเคครบถูกต้องนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็บวกลบคูณหารเลขตามปกติเลยนะครับอ่ะโอเคทีนี้เราได้แบบนี้แล้วนะครับเขาเขาต่อมาเขาบอกอะไรดังนั้น x เกิดสารประกอบกับคลอรีนหน้าตามีสูตรเป็นอะไรอันนี้ให้เรายึดตามกฎออกเตต นะครับ x อยู่หมู่สี่นะครับคลอรีนต้องการตัวละหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น เอ็กซ์ ซี แอล สี่ นะครับเป็นแบบนี้ นะครับรูปร่างโมเลกุลเป็นอะไรก็คือ ทรงสีหน้าลองไปเขียนโครงสร้างกันดูนะครับว่ามันเป็นโครงทรงสีหน้าจริงไหมหมู่สี่เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ สี่ แบบนี้นะครับ สภาพขั้วโมเลกุลล่ะ นะครับเนื่องจากว่าตัว X ไม่เหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแล้วนะครับแล้วเจ้าตัวคลอรีนก็ล้อมรอบทั้งหมดด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นโมเลกุล ไม่มีขั้ว นะครับ อ่ะ Y ครับ เกิดสารประกอบของคลอรีนก็กลายเป็น Y C L สาม นะ เพราะคลอรีนต้องการอิเล็กตรอนอีกแค่สามตัว อ่ะโทษที Y ต้องการอิเล็กตรอนสามตัวครับ ส่วนคลอรีนต้องการอิเล็กตรอนตัวละหนึ่งนะครับ สามตัวก็ต้องการสามนะครับ ครบออกเตตพอดีนะครับ จบนะครับ อ่ะ ทีนี้รูปร่างเป็นไรต่อนะครับ มี เอ เอ็กซ์ สามแหละ หา E นะครับ ของ Y Y หมู่ห้านะครับ ใช้ไปสามเหลือสอง สองตัวคือหนึ่งคู่ เพราะนั้นก็กลายเป็นรูปร่างโดยทั่วไปนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นสูตรทั่วไปก็คือ เอ เอ็กซ์ สาม อี ก็คือ พีระมิด ฐานสามเหลี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นรูปละรูปร่างล่ะ อ่า สภาพขั้วก็คือมีขั้วจบเรียบร้อยนะครับ แบบฝึกหัดตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วจะย้ำเสมอว่าเวลาหนูดูในคลิปเนี่ย หนูกดหยุดแบบฝึกหัดก่อนแล้วหนูทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเปิดฟังคลิปต่อว่าทำถูกไหมนะครับ นะก็จะได้ก็จะทำให้หนูได้ทราบมากขึ้นว่าตัวหนูเองทำแบบฝึกหัดได้ไม่ได้เข้าใจไม่เข้าใจ แล้วก็ที่สำคัญครับ แบบฝึกหัดในอินเทอร์เน็ตมีเยอะมากครับ search Google ไปดูครับ แต่ละหัวข้อก็จะมีแบบฝึกหัดให้หนูทำค่อนข้างเยอะนะครับ หนูจะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับ ฟังคลิปนี้แล้วไม่ค่อยเข้าใจ หรือฟังคลิปที่ผ่านมามาของครูยังไม่ค่อยเข้าใจ ฟังซ้ำหรือเธอไม่อยากฟังของครูซ้ำก็ไปฟังตัวโปรเจกต์สิบสี่ได้นะครับ โอเคครับ สภาพขั้วโมเลกุลก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ